การฝึกขยับจู๋ตอนที่มันตั้งอยู่แบบกระดิกมันบ่อยๆ ช่วยให้มันตั้งได้นานขึ้นไหมครับ
อืม
อ๋อ เหมือนกับว่าตอนที่มันแข็งตัวเนี่ย กระดิกกระดิกกระดิกแบบนี้เนี่ยค่ะคุณหมอ ถือว่าเป็นการเอ็กซ์ไซส์เพื่อให้น้องชายเนี่ยมันแข็งตัวได้นานขึ้นทนขึ้นอึดขึ้นไหมคะ เกี่ยวกันไหมเอ่ย
จริงๆคือถามว่าการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายอะค่ะมันก็เป็นแข็งได้จากตัวกล้ามเนื้อเนาะซึ่งก็เป็นกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานนี่แหละนะคะแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศชายของเราแล้วก็มีกระบวนการที่มันมีการคั่งของเลือดเข้ามานะคะตรงอวัยวะเพศชายนะคะซึ่งเราเกิดจากการพวกแบบสั่งของสารจากสื่อประสาทอะไรพวกนี้มานะคะทีนี้ถามว่าในเรื่องของการที่เราเหมือนเกรงอ่ะมันก็เหมือนการขมิบของผู้หญิงอะค่ะพี่ต่างมันก็จะทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราแหละมันแข็งแรงขึ้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็ช่วยได้ทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นแล้วกันนะคะก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรค่ะก็สามารถที่จะเหมือนการเอ็กซ์ไซส์เหมือนการฝึกขมิบ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
อุ้งเชิงเหมือนขมิบช่องคลอดของผู้หญิงนั่นแหละ
อ่าอ่าค่ะค่ะ
แต่ของผู้ชายเวลาที่ขมิบเนี่ยมันก็อาจจะมีความมันก็จะมีอวัยวะเพศที่มันขึ้นลงได้แต่ของผู้หญิงจะไม่ได้ไงมันก็คืออยู่ข้างในใช่ปะมันก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคแบบ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยขมิบอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะก็สามารถทำได้ค่ะไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะคะ
คืออะไร